สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้ในช่องของเอกอภิวัตรลำเพลิน Official นะครับ ถ้าพี่น้องเบิ่งบรรยากาศงานก่อนนะครับ วันนี้เราเข้ามาถึงงานแล้ว แล้วก็เดี๋ยวสักพักเราจะไปเดินเลาะหาของกินนะครับ เอ้าทั้งหมดมันคือเปิดเพลงหยังคือสิพาไปหาของกินบ่ทันได้ดอกพี่น้อง คือสิได้พาย่างอยู่แถวห้างก่อนนี่ล่ะ อืม
กดซื้อกดอะไรก็ที่นาเงินร้อยไร่พันไร่ น้ำก็บ่ไหลเนาะ
ไปหาหยังกินติ
แม่หาแล้วกิน
<laughs> วันนี้เรามีห้องน้ำร้อยไร่ไว้บริการนะครับทุกคน นั่งเวทีร้อยไร่เด้อมื้อนี้ ชุดใครอ่ะ
โลโก้
ชุดโลโก้ อ๋อ
โอ้ย
โอ้ย ยังไม่สวยเหรอ
ยังไม่สวยเลย
โอ้ย มาเร็วไปใช่ไหม นี่แหละสวยหรือยัง
ยังไม่สวยค่ะ ดูสีหน้าผากกว้างขนาดนี้
โอ้ ยของก็ยังไม่จัดเลยเหรอ
ยังค่ะ
โอ้ยกินข้าวหรือยังล่ะ
นี่ไงซื้อมาไว้นะ
อะไรนะ
ซื้อปิ้งไก่
มีแต่ปิ้งไก่เหรอ
หุ่นปลาซาบะ
เอามาแต่ไหนก่อน
เอาที่ครัวไงคะเขาเป็นราชวัง
หน้างานมีอะไรบ้าง
เยอะอยู่อาหารตามสั่ง
มีอาหารตามสั่งด้วย
ได้
ใช่ร้านเมื่อวานไหม
ไม่คนละร้าน
คนละร้าน
จำไม่ได้ เยอะอยู่ของกิน
จ้า โอ๊ย
แม่เจ้าภาพ
เจอกระเทยอีกแล้ว รอดเลย
สวัสดีค่ะพี่เอก
จ้า
อุ้ย
กินยังหลายแก้วแท้
ฮะ
ทำไมกินหลายแก้วจัง โอ้
กินข้าวแล้วพี่
มีคู่เหรอ คนมีคู่มันต้องซื้อมาเผื่อเหรอ
ไม่ได้มีคู่ค่ะฝากซื้อ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
คนการละ150คนการละ170
อันนี้เต็นท์น้องหญิงนะครับ อยู่หลังเครื่องปั่นไฟ
เชียวกันกิน
ได้อะไรกินน่ะ
หมูฉลามน้ำแดง
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดารามาเขาเต็นพี่น้องมาเลยป้า
ที่เขาก็ปนป้าค่ะมาเด้อ
ดาราเขาเยี่ยม
หูฉลามน้ำแดงแล้วก็
เป็นเกียรติเป็นสีเนาะดารามาเขาเต็นเนาะมื้อนี้เนาะ
เกี๊ยวซ่า
ทางนี้ว่ากินน้ำเขาตี
กินแล้วเอกรัตนบุรีเขาเต้นได้พี่น้องมื้อนี้
อ๋อกินแล้ว อุ้ย คนละคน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 
เอาบอก อันนี้เอกพี่วัดพี่น้อง
แสบเนาะกินในเด้อมื้อหนึงก็กินมื้อหนึงก็ถ่ายคลิปมันสิกินบ่ละแสบบ่ละเขานั่น
มันเป็นอย่างดอกจ้าเบิดก่อนกับว่ากัน
แซ่บคือเก่า ไม่ได้กินข้าวแม่นแถวว่าบุญคนแห่งแซ่บ
เนาะ บ่
แม่น
ว่าบ่กันน่ะ
ลาเพิ่นก็สิว่าเพิ่นเป็นเปรตเพิ่นคักเพิ่นแน่เนาะ ดีกับพี่วัดส้มศรีสะเกษเนาะ
แม่เพิ่นก็ว่าเพิ่นคัก
เพิ่นกลับมาบ้านเพิ่นหันหลาเพิ่นยังเป็นเดี๋ยวนี้แหม
พ่อเป็นตลก
เขาขายสวยบ่ได้ดอกเขาต้องขาย
พ่อขายขำเนาะ
กินไปก็นั่นพักกันเขามาถึงมากัน
ยังแม่เพิ่งมาถึงกำลังจะเดินเลาะนี่แหละก็เลยเดินถ่ายคลิปก่อน
สวยได้แค่นี้ไงแต่สวยกว่านี้คงไปหาที่อื่นแล้วแหละ
เพิ่นบ่ฝ่าดอกนาเพิ่นโจนง่ายแต่ง2 นาที 1 นาทีได้
แมนโจทย์มันง่ายแหมซึกสิว่าจั่งใด ผู้ใดโจทย์ยากเพิ่นก็แต่งแต่6 โมงแลงพู้นเดะ
เออ
นี่จะนั่งกินข้าวแล้วก็ฟ้าวแต่งเดะ
กระทบมันนี่ กระทบมันนี่
ไปก็เบอร์เลยสามพันวัน
ผู้ลางคนก็ร้องคอนเสิร์ตเพลงสุดท้ายตอนแต่งหน้าแล้วตั้งแต่6 โมงแลง ต้องแต่งแต่6 โมงแลงเลยเดะ
ล้างมือมาเป็นรองคอนเสิร์ตเพลงสุดท้ายเลยค่ะขึ้นจากสองปุ่นนะ
เออเจ้าก็ต้องฟ้าวแต่งแต่6 โมงเด้ผู้ลางคน ผู้นี้ใส่ชุดสีแดงๆดอก
มาต่อไห่ต่อไห่ต่อไห่
ต่อยก่อนบ่
แม่สิไปเอาบัตรอยู่เทิงเวที
เขาเรียกว่าพิธีพิถันในการแต่งหน้า
ใช่ไหม
ไม่ใช่มักง่ายพอจุ่มหน้าลงไปก็ขึ้นไปเลยมันไม่ใช่
แต่ว่า
สุยสอบอะไรหรอก
ว่าเพิ่นแต่งอันโจทย์อย่างบ่เป็นหยังอย่าว่าเพิ่นมีอายุเด้อ
บ่ว่าเพิ่นมีอายุบ่ได้บ่
แม่นบ่ได้
ยังก่อน
บ่ทันได้เฒ่า
เพิ่นกำลัง14พ.ศ.เกิด
ปาดท้อมันคือแรงกันจังถ่ายไหมปาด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  เอามีดมาแทงแม่ซะลูก
ป้าเดี๋ยว ขาเราเกิด14
เท่าไหร่
คันสิบเกิด แม่เกิด14ดีบ่ ว่าอะไร
เจ้าปิดคลิป ศูนย์ ปิดคลิปเรียบร้อยแล้ว
แม่เกิดอะไร20บ่ ฮะ
แม่น
คุณ ก็แม่เกิด14กูเกิด 15
พี่กุ้งเกิด 21มันบอก
เออแม่เกิด14สักก็เกิด15ตัวปะนี้
แม่เกิดก่อนแม่เฮาปีหนึ่งแหม่
ก็ไม่เกิด20สักก็เกิด21แม่เกิด14สักก็ต้องเกิด15เลย
เดี๋ยวว่าเศร้าเบาเลี้ยงพ่อซอเกิดว่าเลี้ยงเอาอยู่บ่ได้นี่นะ
แม่หนูก็เกิด 21
ฮะ
ซาบ่แม่นสิกินข้าวบ่แซ่บ
มันกินข้าวบ่แซ่บ
เออเพิ่นสิกินข้าวบ่แซ่
เออ
แล้วแต่เป็นปัญหาของเธออายุของฉันเป็นปัญหาของเธอปัญหาของฉันฉันสวยจึงซิงอยู่ทำไมอ่ะ
บ
เกิดเดือนหยัง
สิแม่
12 สิงหา
อันนี้หนูรับได้เลย
ฉันยังสวยยังซิงอยู่ใช่ไหมล่ะคะ
ทานให้อร่อยนะจ๊ะ
แค่พศ
บ๊ายบายค่ะ
อุ้ยขอบคุณของฝากนะคะขอบคุณหมูกระทะนะคะขอบคุณของทางเอกอภิวัฒน์นะคะ
อยู่ใส เวลาอยู่ใส สาวเหมยแล้วนางอยู่ใสล่ะ อันนี้เป็นพี่วาศิวดล พี่ราน้อยกรสินธุ์ สวัสดีครับกินข้าวเราไป โอ้ยปทุมมา ปทุมมาออกลูกแล้วบอกปทุมมา <laughs> เออ โดดมันมาไปที่กระต่ายหน่อยครับ คูเปอร์ พ่อกับแม่ไปไหนอ่ะลูก ตาเอ๋ ออกมาสิ เอ้า หนูหน้าเหมือนเลยนะเนี่ยโอ้ยหน้าเหมือนแม่เลย
ไปเลย ไปหาอีกเลย
คูเปอร์หน้าเหมือนแม่เลยคูเปอร์ ดูสิโอ้ย
อีเปิดมันมากเบิ่งคน มันเบิ่งคนยางไปยางมาก
เปิดมันนางจอบบางคน มือนี้เต้นมันอยู่ข้างเลยเนาะมือนี้ไทย
เฟซเข้าได้ไหม
จอบไทยคลิปยังคักเนาะ
เฟซเข้าได้ไหม
อะไร
เฟซเข้าได้ไหม
ไม่ได้ยิน
เฟซเข้าได้ไหม เฟซเล่นได้ไหม
เฟซเล่นได้ไหมไม่ได้แต่เมื่อวานไม่ใช่หรอวันนี้เล่นได้แล้ว อย่าบอกนะว่าของเธอเพิ่งเป็นวันนี้
เป็นตั้งแต่เมื่อวานกูยังเล่นไม่ได้เลย
เอาแล้วตอนนี้ได้ยัง
เนี่ย
เอ้าทำไมไม่กดเข้าใหม่
ดึงกูเขากุ้มเนี่ย ดึงเขากุ้มเนี่ย
เอาออกจากกลุ่มจิ
บอเดสแอดเฟซไป เฟซไหม
เอาเฟซเกาหลีมาได้เลยจิ
เฟซเก่ารอบ48 ชั่วโมง ซุ่มที่แบบว่ามันเป็นแล้วที่แรกกดนั่นกดนี่เนี่ยมันเลยเข้าบ่ได้
อีหยังมันเป็นหยัง
ซุ่มที่เป็นแล้วกดนั่นกดนี่แหม แบบว่ามันเด้งออกแล้วไปเปลี่ยนรหัสอิหยังซี้ มันบัดนี้ตั้งค่ายืนยันสองชั้นไว้ มันก็เลยเข้าบ่ได้
ซุ่มเก่งหลายตอนแรกๆนั่นล่ะ
ตอนแรกอ่ะก็คุ้มเฮ็ดคือกันมันที่เพราะจะไปยางถามหลายๆคนแล้วก็ว่าเป็นคือกันเบิดก็เลยเศร้าเฮ็ด
อันนี้มันเฮ็ดจนว่า
ก็เลยปล่อยมันไว้บ่ได้สนใจมันแหม
อันนี้มันเฮ็ดหมดมื้อหมดคืนจนมื้อคืนบ่เซา
มันคุ้มเฮ็ดมันเก่ามันสิเก่งกว่าเขาติ
อืม ปานนั้นเขาบ่ได้ประกันใช้เขาบ่ได้ไม่ปีเขา
เอออยู่วันตึ้ง
ประกันให้เฮ็ด
ประกันใช้เฮ็ดทุกๆปี
เอาพี่น้องที่มีลำลาไปก่อนครับ ลูกหมากับแม่หมา หน้าเหมือนกันมาก
นี่ค่ะ